สักครู่ที่ผ่านมาหลังจากที่สตาร์ทเครื่องยนต์ให้ท่านดู โดยการผ่าตัดให้ท่านดูและเห็นได้อย่างง่ายๆ นั่นก็คือลูกสูบทั้งสี่ลูกนั้นจะมีการขึ้นและลง อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาขณะที่เครื่องยนต์นั้นทำงานตลอดเวลา ก็เป็นไปตามที่ผมบอกสาเหตุน้ำดันออกฝาหม้อน้ำนั้นก็คือ สาเหตุก็เกิดจากแรงอัดของลูกสูบที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นั้นรั่วพ่นเข้าไปในระบบหล่อเย็นหรือระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเอง ก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจว่าระบบระบายความร้อนหรือระบบหล่อเย็นให้เครื่องยนต์นั้นทำงานผิดพลาดนั้นเกิดจากอะไร เดี๋ยวเราไปฟังหลักการทำงานของเครื่องยนต์กันอย่างคร่าวๆก่อนครับ หลักการต่อไปนี้เป็นเครื่องยนต์ทุกเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลหรือเครื่องยนต์เบนซินทุกชนิดไม่ว่าเล็กหรือใหญ่มีหลักการทำงานของระบบระบายความร้อนที่เหมือนกัน นั่นก็คือใช้น้ำเป็นตัวหล่อเย็นโดยการพัดพาความร้อนที่อยู่บริเวณโพรงของเครื่องยนต์หรือโพรงของเสื้อสูบเหล่านี้ ไปถ่ายเทซึ่งเป็นน้ำอีกสถานะหนึ่งก็คือน้ำที่อยู่หน้าหม้อน้ำเป็นการแลกเปลี่ยนเอาความร้อนเอาไปทิ้งหน้าหม้อน้ำแล้วเอาน้ำที่เย็นอีกสถานะหนึ่งไหลวนเข้ามาในเครื่องยนต์นั่นคือการแลกเปลี่ยนความร้อนเพื่อระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์นั่นเอง ถามว่าความร้อนเหล่านี้มาจากไหน ความร้อนเหล่านี้ก็เกิดจากลูกสูบที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นั้นขึ้นสองครั้งลงสองครั้ง เพลาข้อเหวี่ยงนั้นหมุนครบเจ็ดร้อยยี่สิบองศามีการจุดระเบิดหนึ่งครั้งหรือมีจังหวะพลังงานหนึ่งครั้งนั่นเองนั่นก็คือเป็นการถ่ายทอดกำลังจากลูกสูบส่งผ่านก้านสูบและส่งต่อไปยังเพลาข้อเหวี่ยงในแนววงกลมเพื่อถ่ายทอดไปยังเพลาต่างๆที่ขับเคลื่อนล้อเพื่อให้เกิดความเข้าใจได้อย่างง่ายๆเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานั้นลูกสูบนั้นทำงานอย่างที่ท่านเห็นเดี๋ยวผมจะปิดรูของลูกสูบสามรูนี้ไว้จะคงเหลือไว้หนึ่งรูนั่นคือรูปนี้เพื่อเป็นการบรรยายให้ให้ท่านนั้นเกิดความเข้าใจ ผมได้ทำการตัดประเก็นสามรูนี้ออกก็คือสามลูกสูบ เหลือไว้แต่หนึ่งลูกสูบก็คือลูกสูบลูกนี้นั่นเอง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่เกิดจากแรงอัดของลูกสูบรั่วพ่นเข้าไปในระบบหล่อเย็นนั้นมันรั่วได้อย่างไร เมื่อลูกสูบเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงนั่นหมายถึงกระบวนการดูดอัดระเบิดคายของเครื่องยนต์สี่จังหวะนั้นมีการทำงานจึงเกิดให้มีแรงดันขึ้นในกระบอกสูบ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อในระบบของลูกสูบนั้นมีการดูดอัดระเบิดคายจึงเป็นที่มาของแรงอัดนั้นรั่วถึงไปยังลูกสูบลูกอื่น รวมกระทั่งเกิดการรั่วไปยังโพรงต่างๆของระบบหล่อเย็น ที่ท่านเห็นนั่นก็คือโพรงของน้ำ โพรงของน้ำที่อยู่บริเวณ รอบๆของผนังของปลอกสูบนั่นเอง ทั่วๆไปที่เห็นนั่นเอง จะสังเกตได้ว่าปะเก็นตัวนี้ก็จะเป็นตัวซีลป้องกัน ไม่ให้เกิดการรั่วไหลของกำลังอัดที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะ กำลังอัดนั้นจะเกิดการรั่วไหลไปยังได้ด้วยกรณีสามกรณีดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งปะเก็นนั้นเกิดการฉีกขาดหรือชำรุดเสียหาย ซึ่งสามารถทำให้แรงอัดที่เกิดขึ้นในกระบอกสูบ โดยมีลูกสูบนั้นเป็นตัวกลางทำให้เกิดแรงอัดขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ปะเก็นนั้นชำรุดเสียหายทำให้กำลังอัดเหล่านี้เกิดการรั่วไหล พุ่งมายังช่องทางเดินของน้ำนี่ก็คือโพรงของน้ำซึ่งมีอยู่โดยทั่วไปของเสื้อสูบและฝาสูบของเครื่องยนต์ เมื่อเกิดการรั่วไหลทำให้แรงดันนั้นไม่อยู่กับที่คำว่าอยู่กับที่หมายถึงในรูที่ท่านเห็นสี่รูนี้ ทำให้แรงดันของส่วนผสมระหว่างอากาศและเชื้อเพลิงที่อยู่ในห้องเผาไหม้นั้นเกิดการรั่วไหลและเล็ดลอดผ่านมายังท่อทางเดินของน้ำโดยผ่านท่อทางน้ำและมาสู่หม้อน้ำและในที่สุดมันก็จะมีลมดันหรือแรงดันออกตรงช่องทางที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นที่ผมสาธิตให้ดู สาเหตุที่สองนั่นก็เกิดจากหน้าแปลนของเสื้อสูบของเครื่องยนต์นั้นเกิดการเสียรูปทรง การเสียรูปทรงนั้นเกิดจากความร้อนเกิดขึ้นสูงและทำให้ชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กหล่อหรือเหล็กอลูมิเนียมก็ตามเกิดการบิดตัวหรือเราเรียกว่าบางคนเรียกว่าเสื้อสูบนั้นโก่งเสื้อสูบนั้นบวมจึงเป็นที่มาของเสื้อสูบนั้นไม่เรียบและเป็นที่มาของกำลังอัดนั้นเกิดการรั่วไหลซึ่งไม่สามารถที่จะแนบขนานอย่างแน่นหนา จึงเป็นที่มาของอากาศที่เกิดจากแรงอัดของลูกสูบนั้นเล็ดลอด ถึงโพรงของน้ำ ปัจจัยที่สามนั้นก็คือฝาสูบนั้นโก่งงอ ภาพที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้เสื้อสูบนั้นอยู่ข้างล่างส่วนฝาสูบนั้นอยู่ข้างบนเดี๋ยวผมจะทำการยกให้ท่านดู นี่คือลักษณะของฝาสูบที่ยึดติดกับเสื้อสูบโดยมีปะเก็นนั้นอยู่คั่นกลางระหว่างชิ้นส่วนสามชิ้น เมื่อเราได้ทำการยกฝาสูบออกมาให้ท่านดูนั่นคือหน้าแปลนที่ท่านเห็นนั่นก็คือเป็นหน้าแปลนของฝาสูบที่เป็นอลูมิเนียม โดยทั่วไปแล้วฝาสูบของห้องอยู่นั้นมีทั้งอลูมิเนียมและเหล็กหล่อเพราะฉะนั้นลักษณะของเหล็กอลูมิเนียมนั้นหรือวัสดุพิเศษที่เราเรียกว่าอลูมิเนียมนั้นส่วนมากจะไม่แตกไม่ร้าว แต่จะเสียรูปทรงการเสียรูปทรงก็เนื่องจากว่าฝาสูบนั้นก็มีโพรงต่างๆมากมายเป็นโพรงทางเดินของน้ำมันเครื่องเป็นโพรงทางเดินของน้ำที่เดินทางจากเสื้อสูบซึ่งติดตั้งอยู่ด้านล่าง ขึ้นสู่ข้างบนเพราะฉะนั้นเมื่อเสื้อสูบหรือฝาสูบที่เป็นโพรงนั้นมีความร้อนสูงการคดงอหรือเสียรูปทรงก็เกิดขึ้นได้ได้อย่างง่ายๆนั่นก็คือเราเรียกว่าฝาสูบนั้นเกิดการโก่งนั่นเอง การโก่งนั้นทำให้ส่วนผสมระหว่างน้ำมันและอากาศหรือแรงอัดที่เกิดขึ้นในปลอกสูบหรือกระบอกสูบของเครื่องยนต์นั้นเกิดการรั่วไหลตามที่ผมบอกให้เล่าตามที่ผมเล่าให้ท่านฟังตั้งแต่เริ่มต้นนั่นเองในบางครั้ง